สวัสดีครับ อยู่กับ map Roblox อีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้ ข้อรำคาญหน่อยเข้ามา วันนี้ผมมาเล่น map แนวทงกรรมมาไปเล่นดีกว่าเนาะ เกมนี้ผมให้คนเล่นเอาเองผมมา เดี๋ยวชิงลิงก์ให้นะ ก็ไม่สอนเยอะ เกมนี้ก็เล่นง่ายๆ ก็ไม่ต้องทำอะไรมาก เดี๋ยวนี่ก็ขุดได้ ไป เดี๋ยวผมหาศัตรูแป๊บนึง โอเคครับ ตรงนี้ก็เจอศัตรูแล้ว มา นี่ไง เรียบร้อยครับ จากการศัตรู ผมจะบอกทุกคนก่อนนะ ผมจะสอนให้คร่าวๆผมนะ ตรงนี้เป็นการซื้อของนะครับ ก็แต่งตัวได้นะ ตัวตรงนี้พวกปืนผมมาก็ให้คุณเรียนรู้เอง ตัวก็แต่งตัว ตัวตรงนี้เนี่ยมันก็คือไอเทมเสริมที่เราใช้ผมมา อันนี้ตั้งบังเกอร์มา เดี๋ยวซื้อให้ดู ของมันมาเดี๋ยวแป๊บนะครับ ก็กดตัวปุ่มได้ผมครับ เดี๋ยวนะนี่ไง ใช้แล้ว โอเค เดี๋ยว เรียบร้อย เดี๋ยวผม ใครวะเนี่ย เนี่ยนะ เดี๋ยวกดตรงนี้เปิดในการสร้างบังเกอร์ผมมา แล้วก็เกมนี้ผมมา ถ้ายิงหัวได้เนี่ย มันก็เพิ่ม damage ผมมา แต่เช่นผมจะสอนอะไรคร่าวๆนิดนึง จะแป๊บเนี่ย ก็แย่ง เรียบร้อย เดี๋ยวทงอย่าเอาทง ไงพวก ฟันแล้วโอ้ยคือการปะทะ แล้ว เรียบร้อยครับ ก็เมื่อกี้เห็นใช่ไหมครับ ถ้ายิงหัวได้เนี่ยจะเพิ่ม damage ขึ้นมา เดี๋ยวสอน ค่อยๆสอนค่อยๆไปครับ อย่างเช่น M4 เนี่ย ถ้าคุณยิงตัวเนี่ย damage จะ11ครับผมนะ แต่ยิงหัวเนี่ย damage 50อะไรประมาณนั้นผมครับ อันนี้ผมไม่รู้นะ แต่ผมแค่บอกว่าถ้ายิงหัวจะเพิ่ม damage ก็เกมนี้ให้เราแย่งธงมา เกมนี้จะตะกอนเนี่ยไปเรื่อยๆผมมา จะไม่หยุดผมมาจนกว่าเวลาจะหมด แล้วเวลาเกมนี้อย่างเยอะครับ ไปเดี๋ยวผมจะช่วยให้จบให้ดู โอเค ตอนนี้เกิดอาการบุกของทีมสีฟ้าครับ เดี๋ยวจัดการแป๊บนึง โดนตะขบ เอ้าไม่ตาย ไม่น็อกเอาท์ แป๊บ ตามมาเกิดแป๊บ เรียบร้อยครับจากการตัดตัว ทีมฟ้าคือผมจะแพ้แล้ว <laughs> ทีมเลสไม่ค่อยจะแย่งธงกันเลยหรือแย่งกันจัดการไม่ได้ก็ไม่รู้ แป๊บนึงโอเคเกิดปัญหาตรงนี้มา โอ๊ย ต้องสโคปละ โอ๊ยไม่โดน เรียบร้อย เรียบร้อยครับ เข้าง่ายๆครับ มา เรียบร้อย เอาจริงเกมเนี่ยผมอัดไปรอบนึงแล้วแหละแต่ตอนนั้นเกิดมีปัญหาอีกแล้วนะครับ ก็ปัญหาอย่างแรกเนี่ย คลิปอัดไม่ติดหรือเสียงมันดังเกิน นั่นแหละ มันก็เลยแบบอันนี้อยู่ไง เรียบร้อยแตกหนึ่ง ไม่แตกครับแต่ เรียบร้อย มาตัวหน้า แตกหนึ่ง ตัวหน้าสองหนึ่ง โอ้ยไม่โดนไงอ่ะ โอ้ยข้างหน้าสามตัว เราให้เข้ามาใกล้ก่อนผมจะยิงตัวสโคป เรียบร้อยเนี่ยคือให้เข้ามาใกล้ให้สโคปเลย ไปตายแล้วอย่าโอ้โห ยิงถอยหลังตายครับผมครับหน้าตัวนึง โอ้ยอย่าแล้วฟัน ก็เกมนี้ผมอยากให้คุณเข้ามาเล่นกันผมมาสนุกดีเหมือนกันครับเกมนี้ ตอนนั้นตอนผมอัดเนี่ยมันเสียงแบบ มันแย่เอาจริง เดี๋ยวนะผมหาตัวกันแป๊บนึงเจอตัวหนึ่งตัวครับผมนะถือ RPG อยู่ ยิงโอเคแป๊บ อ่ะตะขบหนึ่ง โอเคตายครับโอเคผมเจอปัญหาแล้ว ผมเจอปัญหาตรงเนี้ย โอ๊ยมาเอาดิ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่า เดี๋ยวผมขึ้นไปได้ก่อน กดด้านนี้กันอ่ะผมไปจัดการด้านตัวกระโดดเตะชิ้นกระโดด ด้านหลังไหม ด้านหน้ามีเรื่องนี้เล่นก่อนเลยเดี๋ยวก็ยิงหัวไม่โดน โอเคเพื่อจัดการด้านนี้ ด้านล่างด้าน อ่ะเรียบร้อย เกมนี้เล่นง่ายๆผมนะคือคุณเล่นแป๊บเดียวก็รู้แล้วคือเล่นยังไง เล่นง่ายๆผมนะ เรียบร้อยครับผมมา อย่าแล้ว เข้าสู่เข้าไปเดี๋ยวตามเข้าไปครับ จัดการได้ตัวนี้ อ่ะไม่ตาย เฮ้อ ดูหน้ามันสิวันนี้เดี๋ยว โอ้ไปชิ้นนี่แรงกันเนี่ย เดี๋ยวแบบ อะไรเดี๋ยวแย่งธงอะเหมือนแย่งธง จัดการได้ละ อย่า โอเคก็เข้ามาสู่ตัวด่านแล้วมาต่อมาด่านเนี่ยมีคนเล่นกันเยอะก็ไม่รู้เพราะอะไรกันน่าจะง่ายๆแหละไปเล่นดีกว่านะ เริ่มต้นก็ขุดไปก่อนนะต้องขุดไปทับเข้ามาเหมือนเพื่อนเราขุดเราก็ต้องขุดตามเขาไปผมมา ขุดไปเรื่อยๆผมมา นานอยู่เหมือนกันโอเคครับเราก็ขายข้ามมาผมไม่ได้บอกคนผมเห็นเวลาไหมเวลามันเดินยาวมากกว่าคือเล่นเนี่ยก็ต้องระวังนะครับไปโดนขโมยกว่าเราอย่าสนใจผมมา เนี่ยผมแบบเดี๋ยว โอ้ยมันวิ่งมา ไอ้ตามมันก็ ต้องรีบลงไปก่อนมา เรียบร้อย เอาไปเล่นไปเรื่อยผมโอ้ยเกิดการมาทานเล็กน้อย ไปเพื่อนเข้าไป เดี๋ยวขอตั้งบังเกอร์ก่อน บังเกอร์ไปบังเกอร์ เกมนี้นั่งได้นั่งกดตัว C นะเนี่ยเกมนั่งกดตัว C นะครับ ผมเพิ่งรู้เนี่ย <laughs> กดมั่วๆนะ เดี๋ยว กดซักก็โอ้ยรอเนี่ยครับเนี่ยนั่งกดตัว C นะครับกดตัว C นะคุณ ก็เนี่ย ดูไปเรื่อยผมมาโอเคเกิดกับปะทะเล็กน้อยครับ โดนหัว แตกหนึ่ง โดนหัวแต่ไม่โดนหัวอันนี้โดนตัวแต่ใกล้ตายแล้ว ฟันครับผมเรียบร้อย ตามบังเกอร์ ไปเลยเพื่อน อย่าแล้วเพื่อนเราโดนจัดการ นอนอย่าทำอะไรเพื่อนอย่าทำอะไรพวกพ้องเราอย่าทำอะไรพวกพ้องเราเอ้าพวกพ้องตายแล้ว นี่เนี่ยนี่ ก็ตามนั้นเขาตามมาเราวิ่งมาก็ ทำการเนี้ยตามบังเกอร์ถอยหลังก็ยิงเงี้ยโอเคไปผมมา ส่วนธงเนี่ยก็มาไว้ที่เดิมนะครับ โอเคเรียบร้อยแค่นี้ เอามา ทางลง เรียบร้อยครับ ตามเกอร์ เอาดิ เข้ามาใกล้ <laughs> เรียบร้อยแล้ว เกมนี้มีสองทางไปผมมาทางได้ทางต่างไปขโมยธงครับผมมา สุบดูตัวผมมาก็ขโมยธงประกอบผมมา โอ้ ไม่ลงหลุมนะโถเอ้ย อันนี้ผมขอพูดเบาครับว่าถ้าพูดดังเนี่ย ไมค์มันจะแตกผมนะหรือเสียงมันแบบจะหนวกหูรำคาญผมนะผมต้องพูดเบาหน่อย ไม่มีเดี๋ยวไม่มีไมค์ซื้อผมนะ ไป เอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว บังเกอร์เอาบังเกอร์พังเอาไม่ใช่บังเกอร์พังบังเกอร์หมดเวลา เอาดิ ไอ้แย่เอ้ยอย่า เอ้ยโดนไหมเนี่ย แบบหาก็ตั้งบังเกอร์ใหม่ เริ่มตะโขบไป ตะโขบไปเรียบร้อย ตะโขบไปไม่ต้องเล็งแล้ว เล็งแล้วมันรู้สึกมันลำบากก็รู้ เขาเล่นสนุกสนุกไปครับผมนะ เรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> เอาอย่างนี้เรา เล็งมากหน่อยก็ดีเหมือนกัน ไป เอ้ยเรียบร้อย เรียบร้อยยิงหัวก็ตายครับผมมา sniper ผมมาเยี่ยมเลย มา เรียบร้อยหนึ่งหัว สองหัวไม่ยัง เอ้ย มาบุกมามาบุกมา เรียบร้อยครับ ตาบังเกอร์ผมมา เอ้าเดี๋ยวเมื่อกี้มาจากไหนอะ งงเลยมาจากไหนเนี่ย ไปลงไปตู้มันดีกว่าครับ
ตีตีเพื่อนซื้อไก่ที่ตัวเองชอบมา
ฮะ เดี๋ยวแป๊บนะ แล้วก็อีกอย่างนึงวะตอนเราจัดการผู้ต่อสู้ได้เนี่ยมันจะ drop เงินมา20 บาทผมมะหรือ20 บาทไทยของเราผมมะ เอาไปซื้อปืนผมมะ โอ้ยผมแย่แล้ว โดนตะขบแล้ว เอ้ยไม่โดนงานเอ้าเฮ้ย <laughs> ไม่โดนเฉย เอาเถอะ ถ้าจุดนี้ให้ตะขบเถอะครับ เอาคาเดีย เกมเดินยาวเหลือเกินคลิปผมก็เริ่มยาวเหมือนกัน ก็เล่นไปตามปกติเลยครับผมอะ คือเกมนี้ผมเล่นไม่เก่งหรอกแต่เกมมันง่ายไงผมก็เลยแบบเล่นปกติได้แต่ให้เกมมันยากหน่อยผมบอกผมเล่นแย่เนี่ย ไอหมอนนี่ชอบฟันเลยเป็นซอสอาร์ตออนไลน์ไงเนี่ยชอบฟันนี่เหลือเกิน อ่ะโอ้ยโดนแย่งธงแล้วโดนแย่งธงแล้วไม่ฉันไม่ยอมให้แกเอาธงของฉันไปเฮ้ยหนอนเนี่ย เรียบร้อยเอ้ยอย่าอยู่เลย ทีมสีฟ้าไป เวลาก็เดินไปเรื่อยผมมา ถ้าจริงผมเล่น sniper ก็ scope เลยก็ได้นะถ้าอยู่ไกลก็อันนี้เลยกันนะ แต่ถ้าอยู่ใกล้ก็ scope เลยผมมาแบบนี้กระสุนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ดีเล็กน้อยอะ โอเคยิงเพื่อไว้หวังผลยิงหวังผลครับหวังผลได้ครับ หวังผลเอ้ยแย่แล้วตัวฉัน ไม่ยอมตายหรอก อีนี่ไงรอดนะพี่ โอเค ยิงเพื่อหวังผลยิงเพื่อหวังผล ยิงเพื่อหวังผล โอ้ยเมาส์ตกยาง โอ้ย เดี๋ยว อย่านะอย่าเข้ามา เรียบร้อยจริงๆทุกคนผมลืมบอกกันไปหรือผมบอกไปแล้วไม่รู้เหมือนกันนะคลิปผมอะคือเดี๋ยว อย่าตาย คือตอนเรากระโดดในเกมเนี่ยมันต้องระวังหน่อยนะเนี่ยคุณดูตรงหน้าผมอะ เนี่ยมันจะลดเร็วมากตอนวิ่งอะมันก็จะลดนิดนึงแต่ตอนเรากระโดดอะมันจะลดเร็วมากผมอะก็ระวังด้วยผมอะก็เวลาจะหมดแล้วเรียบร้อยผมอะ ทีมผมแพ้นะครับ ทีม red ทีม blue ชนะ ทีมฝั่งฟ้าแหละครับไป ขอตะขบใครสักคนโดนใครสักคนเอาโดน จบเกมก็ยิงได้อยู่เนาะ ก็เหมือนเดิมเข้ามา กลับมาเริ่ม map เดิม map ก็มี3 map หรือจะมีมากกว่านี้ผมอะ โอเคนะผมโอเคครับข้อสำหรับนี้เนี่ยผมก็ต้อง ผมชอบติดตามต้องขอลาไปก่อนผมนะใครชอบคลิปนี้เนี่ยอันนี้ขอพูดก่อนนะครับใครชอบคลิปเนี้ยก็ช่วยคอมเมนต์ว่าคุณคิดเห็นกับคลิปผมไงผมนะ คุณชอบหรือไม่ชอบนะครับก็ถ้าด่ามาเนี่ยก็ด่าเบาหน่อยครับผมบนอ่อนไหวครับผมนะผมไม่ชอบอะไรทั้งนั้นผมนะ แต่ก็ใครด่าก็เป็นกำลังใจให้ผมได้หรือ ใครจะกด dislike คลิปผมมาผมก็ไม่เป็นไรผมมาผมก็เป็นกำลังใจผมเหมือนกันผมมาคือกด dislike หรือกดอะไรก็ได้ผมมาคือเป็นกำลังใจหมดผมมา ผมก็ขอรู้ว่าพวกคุณอ่ะดูคลิปผมอยู่หรือไม่ต้องดูก็ได้หรือเห็นช่องผมก็ขอบคุณมากผมมา แต่วันนี้เนี่ยผมชอบติดตามต้องขอลาไปก่อนถ้าคลิปเนี้ยมันเกิดมีเสียงอะไรคุกคักคุกคันเนี่ยต้องขอโทษนะผมนะคงคันขี้หูแน่นอนเลย <laughs> โอเคก็ต้องขอลาไปก่อนผมนะผม แบบ อะไรนักหนาเนี่ยพวกแกเนี่ยตะตู เดี๋ยวแบบ เฮ้ยโอ้ตั้งบังเกอร์ตั้งบังเกอร์เหรอตั้งบังเกอร์เหรอตั้งบังเกอร์ตั้งบังเกอร์เหรอเดี๋ยว อะไรอะไรอะไรกระสุนหมดตีท่านายอ่ะนี่ไง เรียบร้อยข้อคลิปนี้ผมชอบติดตาม ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมไปแล้วครับผม